สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผมเฮงบอลเต็งครับ กับการวิเคราะห์บอลในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ วันนี้บอลมีค่อนข้างน้อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลีกรองๆทั้งนั้นครับ แต่วันนี้เฮงก็ได้คัดคู่เด็ดๆ คู่เต็งๆ มาแล้วทั้งหมด สอง คู่ครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างเซาแธมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนลิเวอร์พูลครับ คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ และอีกคู่หนึ่งครับศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เปิดบ้านรับการมาเยือนเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ เนื่องในวันนี้ครับคู่ วี ไอ พี ของเฮงไม่มีครับ ใครในหน้าคลิปนะครับ ส่วนใครที่อยากได้รับตัวเน้นเต็งหรือคู่อื่นๆครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ แอดเฮงเจ็ดแปดเก้าครับ หรือใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ครับ สามารถทักไลน์ของเฮงไปสอบถามเฮงในไลน์แอดของเฮงได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างเซาแธมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนลิเวอร์พูล คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที ราคาเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลต่ออย่างแน่นอนอยู่แล้วครับ หนึ่งลูกควบ หนึ่งลูกครึ่งครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับ เซาแธมป์ตันอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางในลีกของตัวเองครับ แข่งรวมไปทั้งหมด สามสิบหก นัด เล่นเป็นทีมเหย้าไปทั้งหมด สิบแปด นัด เก็บชัยได้ หก นัด เสมอ เจ็ด นัด แพ้ ห้า นัด ได้ ยี่สิบสอง ลูก เสีย ยี่สิบสอง ลูก เก็บแต้มจากการเล่นในถิ่นทั้งหมดไปได้ ยี่สิบห้า แต้มครับ win rate อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเล่นในบ้านของเซาแธมป์ตันครับ มาดูทางฝั่งของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างครับ ทีมลิเวอร์พูลแข่งรวมไปทั้งหมด สามสิบห้า นัดเท่ากันกับเซาแธมป์ตัน เล่นนอกถิ่นไปทั้งหมด สิบแปด นัด เก็บชัยได้ สิบสอง นัด เสมอ สี่ นัด แพ้ สอง นัด ได้ สี่สิบสาม ลูก เสีย สิบหก ลูก เก็บแต้มจากการเล่นนอกถิ่นทั้งหมดไปได้ถึง สี่สิบ แต้ม อัตรา win rate อยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้ค่อนข้างดีในบ้านและนอกบ้านนะครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมครับ ห้านัดหลังสุดครับ เป็นทางเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันเคยชนะลิเวอร์พูลไปได้แค่นัดเดียว เสมอศูนย์ และแพ้กับลิเวอร์พูลไปถึง สี่ นัดครับ นัดล่าสุดครับ แพ้กับลิเวอร์พูลไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ และนัดถัดมาก็แพ้ไปถึง สอง ประตูต่อศูนย์ครับ นัดถัดมาเก็บชัยจากลิเวอร์พูลไปได้ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ และถัดมาครับก็แพ้ไปอีกเช่นเคยครับ สี่ ประตูต่อศูนย์ และสุดท้ายก็แพ้ไปอีกแล้วครับ หนึ่ง ประตูต่อสองครับ อัตราการชนะราคาครับ เคยกินราคาไปได้สองนัดครับ และแพ้ราคาไปอีกสามนัดครับ อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เคยสูงไปสามเกมและต่ำไปอีกสองเกมครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันครับ ห้านัดหลังสุดครับ ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง แพ้สามครับ เป็นผลงานการเย้าเยือนนะครับสำหรับตรงนี้ นัดที่เก็บชัยมาได้เป็นนัดที่เก็บชัยจากอาร์เซนอลมาได้เพียงแค่นัดเดียวครับ นอกนั้นนะครับเสมอกับไบรตันไปนะครับสองประตูต่อสองและก็แพ้รวดเลยนะครับให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปสามต่อศูนย์ครับ แพ้กับคริสตัลพาเลซในถิ่นนะครับหนึ่งต่อสองและแพ้กับเบอร์ลี่นะครับสองต่อศูนย์ครับ กินราคาไปสองนัดครับ และเจ๊งราคาไปอีกสามนัดครับ อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สูงไปสามนัดและต่ำไปสองนัดครับ มาดูผลงานการเล่นในถิ่นของเซาแธมป์ตันห้านัดหลังสุดกันครับ ชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สี่ เท่ากับเฮดทูเฮดที่เจอกับลิเวอร์พูลเลยนะครับ ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ นัดที่เก็บชัยไปได้เก็บชัยจากอาร์เซนอลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ และนอกนั้นแพ้รวดครับ แพ้กับคริสตัลพาเลซแพ้กับเชลซีไปถึงครึ่งโหลครับ และแพ้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งต่อสี่ครับ และแพ้กับวัตฟอร์ดไปหนึ่งต่อสองครับ กินราคาเพียงนัดเดียวครับ และเจ๊งราคาไปถึงสี่นัดครับ สูงไปสี่เกมครับ เป็นนัดที่เขาแพ้ไปซะทั้งหมดครับ และต่ำไปในนัดที่เขาชนะครับ ลิเวอร์พูลครับ ผลงานห้านัดหลังสุดครับ เป็นทีมที่เล่นได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งเก็บชัยเก็บแชมป์ไปจากเชลซีนะครับสำหรับศึก เอฟ เอ คัพไปนะครับ ห้านัดหลังสุดครับชนะสามเสมอสองแพ้ศูนย์นะครับ ผลงานการเย้าเยือนครับ ล่าสุดเสมอกับเชลซีในเวลาไปศูนย์ต่อศูนย์ครับ แต่สามารถเก็บชัยจากการยิงลูกโทษไปได้นะครับสำหรับนัดนี้นะครับ นัดถัดมาครับ เก็บชัยจากแอสตันวิลล่าไปได้หนึ่งต่อสองครับ และนัดถัดมาเสมอกับสเปอร์ไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ และนัดถัดมาครับ เก็บชัยจากเบียร์เลอันไปได้นะครับสองต่อสามและเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ศูนย์ต่อหนึ่งครับ กินราคาเพียงนัดเดียวนะที่เจอกับเบียร์เลอันครับ และนอกนั้นแพ้ราคารวดถึงสี่นัดครับ กินราคาไปกินราคาสูงไปหนึ่งนัดนะครับ ต่ำไปสามนัด และเจ้าราคาไปหนึ่งนัดครับ ตรงนี้ครับลิเวอร์พูลเฮงมองว่าเป็นทีมที่มีการแข่งขันค่อนข้างจะเรียกได้ว่าใกล้กันมากครับในแต่ละวันอาจจะทำให้ เกิดอาการเหนื่อยล้านะครับ และทำให้เล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ นัดล่าสุดเพิ่งจัดหนักจัดเต็มกับเชลซีไปนะครับ นัดนี้ก็ไม่แน่ว่าเขาจะสามารถกินราคาไปได้หรือเปล่านะครับ ผลงานของลิเวอร์พูลครับ เล่นนอกถิ่นทั้งหมดนะครับห้านัดหลังสุดครับ ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ครับ เป็นผลงานที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะยังไม่แพ้ใครเลยครับ เก็บชัยจากวิลล่ามาได้หนึ่งต่อสอง จากบียาร์เรอัลมาได้สองต่อสามครับ จากนิวคาสเซิลศูนย์ต่อหนึ่ง จากแมนซิตี้สองต่อสาม และ เสมอกับแมนซิตี้ไปสองต่อสองครับ ตรงนี้ครับเป็นทางลิเวอร์พูลที่ทำได้ค่อนข้างดีครับ กินราคาไปถึงสามนัดหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และพ่ายราคาไปสองนัดครับ อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กินราคาสูงไปสามนัดและต่ำไปหนึ่งนัด และเจ้าราคาไปอีกหนึ่งนัดครับ ราคาเอเชียย้อนหลังนะครับ เป็นทางเซาแธมป์ตันเคยกินราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งไปทั้งหมดถึงสี่นัดเคยชนะไปได้นะครับและแพ้เพียงนัดเดียวครับกลับกันครับลิเวอร์พูลเคยกินราคานี้ไปเพียงแค่สองนัดครับและพ่ายราคาไปอีกสามนัดครับ นัดนี้ครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางทีมลิเวอร์พูลครับเฮงมองว่าในศึกพรีเมียร์ลีกเขาอาจจะยังไม่หมดหวังนะครับถ้าเขายังสู้ต่อไปถ้าแมนซิตี้ แมนซิตี้ครับยังมีโอกาสที่จะสามารถแพ้ได้อีกหนึ่งครั้งแต่ผลประตูได้เสียของแมนซิตี้ดีกว่าลิเวอร์พูลอยู่แล้วครับก็ต้องลุ้นกันไปนะครับว่าแมนซิตี้จะก้าวพลาดเมื่อไหร่ครับ แต่นัดนี้เฮงขอฟันธงไปอย่างทีมลิเวอร์พูลจะเก็บชัยและน่าจะสามารถกินราคาไปได้อย่างไม่ยากเย็นครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองของวันนี้ครับศึก อี เอฟ แอล แชมเปี้ยนชิพ อังกฤษครับคู่ระหว่าง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดครับ คู่นี้เป็นทาง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ต่ออยู่ปอครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับ น็อตติ้งแฮมครับแข่งรวมไปทั้งหมดสี่สิบหกนัด เล่นในถิ่นไปยี่สิบสามนัดเก็บชัยได้สิบสามนัดเสมอสี่นัดแพ้หกนัดได้สี่สิบเจ็ดลูกเสียยี่สิบสองลูกเก็บแต้มจากการเล่นในถิ่นได้สี่สิบสามแต้ม อยู่อันดับที่ สี่ของตารางครับอัตราการชนะ win rate นะครับอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าเป็นทีมที่เก็บแต้มได้ค่อนข้างมากสำหรับในลีกนี้นะครับ มาดูทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ แข่งรวมทั้งหมดสี่สิบหกนัดเท่าเจ้าบ้านครับเล่นนอกถิ่นไปยี่สิบสามนัดเก็บชัยได้แปดนัดเสมอเจ็ดนัดแพ้แปดนัดได้ยี่สิบห้าลูกเสียสามสิบลูกเก็บแต้มจากการเล่นนอกถิ่นไปได้สามสิบเอ็ดแต้มอัตรา win rate จากการชนะนอกถิ่นอยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นทีมที่เล่นนอกถิ่นได้ไม่ค่อยดีครับแต่ถ้าเป็นในบ้านครับสามารถทำได้ดีอัตรา win rate ดีและเก็บแต้มได้มากกว่าทาง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ด้วยถึงหนึ่งแต้มครับ ผลงานการพบเจอกันครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเป็นทางเจ้าบ้าน น็อตติ้งแฮม ที่ทำได้ดีกว่าครับนัดล่าสุดครับเป็นทาง น็อตติ้งแฮม ไปเยือนถิ่นของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับสามารถเก็บชัยมาได้หนึ่งประตูสองทั้งๆที่เชฟฟิลด์เป็นทีมที่บุกหนัก <coughs> บุกค่อนข้างหนักนะครับแต่เป็นทาง น็อตติ้งแฮม ที่เก็บไปได้สกอร์ไปได้มากกว่านะครับนัดถัดมาเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับและนัดถัดมาครับ ก็เสมอกันไปแล้วหนึ่งต่อหนึ่งครับและนัดถัดมาเป็นทาง น็อตติ้งแฮม แพ้ไปสองต่อศูนย์ครับและนัดสุดท้ายเก็บชัยไปได้หนึ่งต่อศูนย์ครับกินราคาไปสามนัดครับเจ้าราคาหนึ่งนัดและแพ้ราคาไปหนึ่งนัดครับ สูงนะครับสูงเพียงหนึ่งเกมคือนัดล่าสุดครับและนอกนั้นต่ำหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็มองไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ครับถ้าดูจากตรงนี้นี่เป็นนัดที่สองเรียกได้ว่าเป็นนัดที่สองนะครับ <coughs> นัดแรกครับเป็นทาง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับที่ทำประตูขึ้นนำก่อนแล้วนะครับหนึ่งลูกครับนัดนี้เชฟฟิลด์น่าจะจัดหนักจัดเต็มครับนัดนี้เชฟฟิลด์ทำได้อย่างเดียวคือห้ามเสมอนะครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทำผลงานได้ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ นัดล่าสุดครับ เก็บชัยจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้เด็ดสดๆร้อนๆเลยนะครับ หนึ่งประตูต่อสองครับ นัดถัดมาเสมอกับฮันซิตี้ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ และนัดถัดมาครับ ไปเยือนถิ่นของบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี ครับ ตรงนี้ก็ แพ้ไป หนึ่งต่อศูนย์ ครับ และนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนสวอนซีซิตี้เก็บชัยไปได้ ห้าต่อหนึ่ง เลยนะครับ และนัดสุดท้ายเก็บชัยเหนือฟูแล่มไปได้ ศูนย์ต่อหนึ่ง ทำผลงานได้ดีครับ มาดูผลงานการเล่นในถิ่นของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ห้า นัดหลังสุดกันบ้างนะครับ ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ผลงานค่อนข้างจะดีและน่ากลัวมากๆนะครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเลยนะครับ จะจะต้องหวั่นกันเลยนะครับ เพราะว่า นัดที่เขาแพ้ครับแพ้กับลิเวอร์พูลไปนะครับ ตรงนี้ไม่แปลกใจเท่าไหร่ครับ แต่นอกนั้นครับเขาเก็บหมดครับ เก็บโคเวนทรีซิตี้ไปได้ สองศูนย์ เก็บเบอร์มิงแฮมซิตี้ไปได้ สองศูนย์ เก็บเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้ สี่ต่อศูนย์ และเก็บสวอนซีไปได้ถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งในถิ่นของตัวเอง เป็นทีมที่เล่นได้ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ และกินราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้า นัดรวดกินราคาหมดครับ และเกมสูงอยู่ที่ สอง เกม และต่ำไป สาม เกมครับ มาดูกันทางฝั่งทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกันบ้างครับ ห้านัดหลังสุดครับ เท่ากับเจ้าบ้านเลยครับ สำหรับผลงานการเล่นเย้าเยือนครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ นัดล่าสุดครับ แพ้ให้กับ นอตติงแฮม ไป หรือคู่ที่กำลังจะแข่งกันในวันนี้ครับ หนึ่ง ประตูต่อสอง ครับ ถัดมาครับ เก็บชัยจากฟูแล่มไปได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ และนัดถัดมาครับ เก็บชัยจาก ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อสาม ครับ ถัดมาครับ เก็บชัยจากคาร์ดิฟไปได้นะครับ หนึ่งต่อศูนย์ ครับ และสุดท้ายเสมอกับบริสตอลซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ครับ กินราคาไป สาม นัด แพ้ราคาไป สอง นัดครับ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สาม นัด ต่ำอยู่ สอง นัดครับ มาดูการผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ห้า นัดหลังสุดครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง อย่างที่บอกครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่เล่นเป็นทีมเยือนได้ไม่ค่อยดีครับ เล่นนอกบ้านได้ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ครับ เขาเก็บชัยได้จากทีม ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ ได้แค่เพียงนัดเดียวเองนะครับ นอกนั้นเสมอกับแพ้ไปนะครับ นัดที่เจอกับ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ ครับ ควีนส์ปาร์คไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ มีแต่ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่บุกหนักนะครับ และ ดูจากอัตราการเตะมุมนะครับ ควีนส์ปาร์คได้เตะมุมจาก หลังสนามของเชฟฟิลด์ไปนะครับ แค่หนึ่งครั้งครับ กลับกันครับเชฟฟิลด์นะครับ ได้เตะมุมไปทั้งหมดถึง สิบห้า ลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เราได้รู้ว่านะครับ ว่าใครนะครับได้บุกหนักกว่ากันนะครับ นัดล่าสุดครับ เก็บชัยจากควีนส์ปาร์คไปได้ หนึ่งต่อสาม ครับ เสมอกับบริสตอลซิตี้ไป หนึ่งต่อหนึ่ง แพ้สโต๊กซิตี้ไป หนึ่งต่อศูนย์ ครับ เสมอกับแบล็กพูลไป ศูนย์ต่อศูนย์ และแพ้กับโคเวนทรีซิตี้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง ครับ กินราคานัดเดียวครับ ที่เจอควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ นอกนั้นแพ้ราคารวดครับ สูงไป สอง เกม ต่ำไป สาม เกมครับ ตรงนี้ทำให้เราได้รู้นะครับว่า เชฟฟิลด์เป็นทีมที่เล่นนอกถิ่นได้ไม่ค่อยดีจริงๆครับ แตกต่างการเล่นเหย้าเยือนมากเลยนะครับ ตรงนี้ครับที่เขามีอัตราการชนะสามครั้งครับ ที่เขาชนะได้สามครั้ง หนึ่ง หนึ่ง อ่า สองในสามครั้งเป็นการเล่นในบ้านและสามารถเก็บชัยไปได้นะครับ แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ เคยกินราคาปอไปสามนัดนะครับ และแพ้ราคาไปสองนัดครับ เท่ากันกับทางเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดเลยครับ นัดนี้ครับ ต้องบอกว่าเชฟฟิลด์เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ จากสถิติที่ได้เห็นกันเลยนะครับ ในนัดก่อนหน้าครับ ขณะเล่นในถิ่นของตัวเองแล้ว เชฟฟิลด์ยังไม่สามารถหยุด เขาเรียกว่าหยุดการเล่นที่ร้อนแรงของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ไปได้ครับ ตอนนี้เป็นการเล่นในบ้านของ น็อตติ้งแฮม ครับ เฮงมองว่านัดนี้ครับ น็อตติ้งแฮม น่าจะสามารถ ชนะเชฟฟิลด์ไปได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับ สำหรับการเล่นนอกบ้านของเชฟฟิลด์ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการวิเคราะห์บอลในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กับเฮงบอลเต็งครับ เนื่องในวันนี้บอลน้อยครับ แต่เฮงก็คัดมาแล้วนะครับ สองคู่ และสองคู่นี้น่าจะเป็นการวิเคราะห์ที่ มีโอกาสเป็นไปได้สูงซะด้วยนะครับ เฮงจะมาสรุปทรรศนะ ในสองคู่ก่อนหน้าที่เฮงได้พูดไปก่อนหน้านี้ให้ฟังกันอีกครั้งแล้วกันครับ คู่แรกครับ เซาแธมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนลิเวอร์พูล คู่นี้เฮงมองว่าจะเป็นทางหงแดงลิเวอร์พูล น่าจะสามารถเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้อย่างไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าจะอาจจะมีอาการเหนื่อยล้าของนักเตะบ้างนะครับ นัดที่เจอกับเชลซีไปนะครับ ตรงนี้ครับ ทางที่ลิเวอร์พูลก็อาจจะยังมีลุ้นอยู่ครับ อาจจะยังมีลุ้นนะครับ ในศึกของพรีเมียร์ลีกนะครับ เพราะยังไม่แน่ครับว่า ทางแมนซิตี้อาจจะเดินสะดุดขาตัวเองก็ได้ครับ ทำให้คะแนนเท่ากันและไปลุ้นกันตอนท้ายๆนะครับ อาจจะเป็นนัดสุดท้ายหรือรองสุดท้ายในลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แต่สำหรับ ในวันนี้ครับ เฮงขอเลือกไปทางลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เปิดบ้านรับการมาเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ คู่นี้ครับ เฮงขอเลือกไปอย่างทีมเจ้าบ้านอย่าง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ นัดล่าสุดไปเยือนถิ่นของเชฟฟิลด์ครับ ก็สามารถเก็บชัยกลับบ้านมาได้หนึ่งประตูต่อสองครับ ขนาดเล่นนอกบ้านนะครับ น็อตติ้งแฮมไม่ได้โดดเด่นเท่าทาง <coughs> ไม่ได้โดดเด่นเท่าการเล่นในบ้านนะครับ สำหรับ น็อตติ้งแฮม ก็ยังสามารถเก็บชัยกลับมาได้หนึ่งประตูต่อสองนะครับ แล้วมาเจอกันนัดนี้ครับ เชฟฟิลด์นั้น เชฟฟิลด์เองครับ ขนาดว่าดูจากสถิติครับ เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีกว่านอกบ้านอยู่แล้วเลยนะครับ แต่ก็ยังแพ้กับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ในนัดที่ผ่านมานะครับ นัดนี้ครับ เชฟฟิลด์จากสถิติทั้งหมดครับเป็นทีมเยือนเป็นทีมเยือนนะครับเขาเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับและมาเจอกับ ฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ในบ้านอีกเฮงมองว่า น็อตติ้งแฮม น่าจะรอบนี้นะครับน่าจะเอาชนะได้อย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง ประตูขึ้นไปเลยครับฟันธงไปอย่าง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับและก่อนจากกันไปครับใครที่อยากพูดคุยและร่วมสนุกกับเฮงนะครับและขอรับทัศนะต่างๆนะครับกับเฮง สามารถแอดไลน์ไปสอบถามเฮงนะครับได้ที่ แอท เฮง เจ็ดแปดเก้า ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับณตอนนี้ครับเฮงก็มีกลุ่ม วี ไอ พี นะครับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มและมาพูดคุยกันกับเพื่อนๆผู้ชมและนักลงทุนคนอื่นๆนะครับสามารถ มาสอบถามเฮงนะครับใน ไลน์แอดของเฮงได้นะครับว่าเงื่อนไขการเข้ากลุ่ม ต้องทำยังไงบ้างนะครับในวันนี้เฮงก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ